คือบูชแปลงวินนะครับ ที่เรา ลงคลิปไปให้ทีแรกครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกของทางอู่เลยครับ นี่ครับขณะนี้ก็เครื่องได้มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เอามาส่งให้ลูกค้านะครับ พร้อมใช้งานครับมีอุปกรณ์ให้ครบ เดินมานี่เดี๋ยวดับเครื่องนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่เราทำไอ้นั้นขึ้นมาก็คือบูชแปลงวินนะครับ ที่เรา ลงคลิปไปให้ทีแรกครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกของทางอู่เลยครับ ใส่ชุดอุปกรณ์บูชแปลงวินมา อันนี้วินก็ลูกค้าจะใช้วินตลาดได้ทั่วไปเลยครับ อันนี้พร้อมใช้งาน มีระฆังเบรกให้ครบครับนี่ครับ เอาไปไหนพานเบรกได้ปกติครับ พร้อมใช้งานเลยชุดนี้ ลูกค้าอยากจะไปใส่วินหลัง 8 นิ้ว 9 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะซื้อใส่เลยนะครับ ทางเราก็จะมีบูชกับวินให้ครบเลยนี่ครับ ก็พอลูกค้าซื้อไปใส่แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มเติมมา พอไขน็อตไปแน่นปุ๊บแหวนถอดทิ้งนะครับ เราก็จะหาหินเจียหรือหาอะไรก็ได้อุปกรณ์ ตัดให้หัวน็อตเสมอ เพื่อที่ตอนถอดเปลี่ยนวิน เราจะไม่ต้องแกะอุปกรณ์ครับ พวกกันโคลนเนี่ยไม่ต้องออกก็คือถอดสามารถถอดวินแล้วก็ใส่ได้เลยครับ มันจะง่ายสะดวกสำหรับลูกค้า เพราะมีหลายท่านนะครับ ที่บอกว่าผมอยากได้หลัง8ผมอยากได้หลัง9ทางนี้ลูกค้าซื้อบูชไปอย่างเดียวครับ อยาก อันเบาๆแม่น
ตอนเรียกขา เลย เดี๋ยวนะเสียบไปเฉย ลองสาร